รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ ตอนได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกหนูก็นึกถึงตัวเองค่ะหนูอยากเป็นคนที่คนอื่นรักหนูอยากให้คนอื่นๆจดจำแต่สิ่งที่ดีวันนี้ To be number one ทำให้โต้ได้ยืนหยัดได้ในตัวตนของตัวเองค่ะทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าความสามารถและความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพค่ะ สวัสดีค่ะโตโต้สุภวิทย์รอดช่วงประธานชมรม To be number one โรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยค่ะ โตโต้เกิดและโตที่ชุมพรค่ะหนูเติบโตมากับความฝันที่หนูอยากให้ทุกคนนะคะรับได้ในตัวหนูคือตอนแรกหนูก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่รู้ตัวตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าหนูเป็น LGBTQ นะคะแต่ว่าพอประมาณช่วงป.1 อะค่ะก็พ่อกับแม่หนูแยกทางกันค่ะ หลังจากนั้นแม่หนูก็จะแต่งงานใหม่ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับโต้คือพ่อใหม่ไม่ยอมรับ พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของหนูย้ายมาอยู่กับหนูที่ชุมพรนะคะตอนช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เข้าเรื่องม.ปลายอะค่ะ พ่อเลี้ยงหนูคุยกับแม่อยากให้หนูมาเรียนที่โรงเรียนประจำเพราะคิดว่าอาจจะทำให้หนูเลิกเป็น LGBTQ ได้ค่ะ มันเป็นปมในใจหนูอยู่ค่ะที่เขารับไม่ได้หนูคิดไว้ว่าสักวันจะอยากพิสูจน์ตัวเองให้เขาได้เห็นค่ะ โรงเรียนประจำที่นี่ก็เป็นแบบสหศึกษาค่ะก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแต่ว่าจะเป็นประจำ 100% ไม่มีเด็กไปกลับค่ะในช่วงแรกๆหนูเหงามากหนูยังไม่มีเพื่อนสนิทค่ะก็ด้วยความที่ว่าเรามาจากต่างจังหวัดนะคะหนูไม่รู้ว่าเพื่อนหรือว่าพี่น้องในโรงเรียนที่มองมาเนี่ยเขาจะมองเรายังไงค่ะ การปรับตัวครั้งแรกๆจนมาเจอ To be number one ก็คืออาจารย์จัดประกวด Miss Queen College ค่ะ 2024 ตอนนั้นจะเป็นเวทีที่เปิดสำหรับ LGBTQ เท่านั้นค่ะมาประกวดหนูมีเพื่อนมีน้องที่เป็น LG นะคะหนูก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเกิดว่ามีเพื่อนทำหนูก็ยังกล้าทำค่ะพอหลังจากหนูได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะในการประกวด Miss Queen College นะคะก็อาจารย์ได้มาชวนหนูค่ะเข้ามาทำ To be number one ค่ะคราวนี้ก็มีเพื่อนๆค่ะที่มาอยู่ To be ด้วยกันหนูก็ได้รับเลือกเป็นประธานชมรมค่ะ เป็นประธานที่นี่นะคะตอนแรกมีเพื่อนไม่กี่คนหนูก็เริ่มหาเพื่อนๆเข้ามาเป็นแกนนำชมรมอะค่ะอาจารย์ก็จะมีกิจกรรมมาให้เราทำหนูก็ช่วยเขามีการส่งแข่งประกวดผลงานชมรมค่ะระดับจังหวัดก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะแล้วก็ได้ไปแข่งต่อในภาคกลางค่ะหนูเคยไปได้เป็นตัวแทนแข่งประกวดผลงานชมรมค่ะระดับจังหวัดและก็ระดับภาคค่ะหนูได้ไป To be Number One Camp 32 ค่ะสำหรับหนูมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่ารู้สึกภูมิใจที่เราได้เป็นตัวแทนโรงเรียน โหคนเยอะมากเลยค่ะตอนแรกหนูกลัวจะไม่มีเพื่อนค่ะแต่ว่าพอไปจริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆเยอะมากทุกคนก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันไม่ได้มีใครสนใจว่าเราจะเป็นเพศไหนหรือว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของที่บ้านของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะมาจากหลายจังหวัดหลายภาคมากเลยค่ะ ตอนแรกหนูยังเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกหนูรู้ว่าตัวเองชอบอะไรค่ะแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองหลังจากที่หนูได้มาทำ To be Number One หนูมีกิจกรรมเยอะมากได้แสดงศักยภาพความเป็นตัวเองออกมาหนูรู้สึกว่านี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้หนูกล้าที่จะทำทุกอย่างมากขึ้นได้เป็นตัวของตัวเองได้ยืนหยัดในสิ่งที่หนูเป็นค่ะ ตอนนี้ทั้งพ่อแท้ๆของหนูแม่พ่อเลี้ยงตายายปู่ย่าของหนูก็พร้อมที่จะเปิดรับหนูอะค่ะหนูมีทำกิจกรรมข้างนอกญาติๆของหนูเนี่ยค่ะตามไปเชียร์ถึงขอบเวทีเลยค่ะหนูรู้สึกดีใจมากมันคือความฝันของหนูในช่วงหนึ่งที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ความฝันตอนนั้นก็คือการที่เราให้ทำทุกคนยอมรับหนูในตัวสิ่งที่หนูเป็นตอนนี้หนูทำลายขีดจำกัดทุกอย่างออกมาได้แล้วค่ะหนูไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังอะไรอีกทุกคนพร้อมจะ support หนูหนูดีใจมากเลยค่ะ
พวกเราชมรม To be Number One โรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัย Queen College
สิ่งที่หนูอยากจะบอกกับคนทางบ้านที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เป็นที่ยอมรับอะค่ะหนูอยากบอกว่าถ้าคุณได้โอกาสทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมวันหนึ่งสังคมก็พร้อมที่จะยอมรับเราเช่นกันค่ะ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To Be Number One
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้า ไปอย่างหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง